ลองนึกภาพตามนะคะ อารยธรรมโบราณหลายพันปีก่อน ไม่ว่าจะเป็นอียิปต์ อินเดีย หรือเปอร์เซีย พวกเขามีสิ่งหนึ่งที่ใช้เหมือนกันเลย คือการเก็บน้ำดื่มไว้ในภาชนะที่ทำจากทองแดง เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมต้องเป็นทองแดง มันเป็นแค่ความเชื่อ หรือว่ามีอะไรที่ลึกซึ้งกว่านั้นซ่อนอยู่ วันนี้เรามีชุดข้อมูลที่น่าสนใจมาก ที่จะพาไปสำรวจกันว่า เกิดอะไรขึ้นกับน้ำเมื่อมันถูกทิ้งไว้ในขวดทองแดงสัก 8-12 ชั่วโมง เราจะมองผ่านมุมของชีววิทยา เคมีแล้วก็ฟิสิกส์เลย เพื่อหาคำตอบว่าทำไมน้ำถึงสะอาดขึ้นได้ โดยที่ไม่ต้องผ่านการต้มเลย เอาละค่ะ เรามาเจาะลึกเรื่องนี้กันดีกว่า
เป็นเรื่องที่น่าทึ่งมากเลยนะครับ มันเหมือนกับว่าวิทยาศาสตร์สมัยใหม่กำลังเดินตามรอย แล้วก็ไปเจอหลักฐานที่ยืนยันสิ่งที่คนโบราณเขารู้กันมานานแล้วจากประสบการณ์ตรง
อืม
และสิ่งที่น่าสนใจคือ กระบวนการที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่การฆ่าเชื้อแบบที่เราเข้าใจกันทั่วไปนะ แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงคุณสมบัติของน้ำในระดับโครงสร้างโมเลกุลเลยทีเดียว
น่าสนใจมากค่ะ งั้นคำถามแรกเลยที่ผุดขึ้นมาในหัว คือทองแดงมันทำได้ยังไงคะ อะไรคือกลไกของมันที่ใช้จัดการกับเชื้อโรค พอเราเทน้ำลงไป มันทำงานทันทีเลยหรือเปล่าคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ มันไม่เชิงว่าทันทีแต่มันเริ่มทำงานเลย ในวงการจะเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า Oligodynamic Effect
Oligodynamic
ใช่ครับ ชื่ออาจจะฟังดูซับซ้อน แต่หลักการมันง่ายนิดเดียวครับ คือพลังการฆ่าเชื้อของโลหะบางชนิด แม้จะมีความเข้มข้นน้อยมากๆก็ตาม พอผิวทองแดงสัมผัสกับน้ำปุ๊บ มันจะเริ่มปล่อยอนุภาคเล็กๆ ที่มีประจุบวกออกมา
อ๋อ
ที่เรียกว่า copper ion ครับ
เหมือนมันปล่อยทหารจิ๋วของตัวเองออกมาในน้ำ แล้วทหารจิ๋วพวกนี้ไปทำอะไรกับเชื้อโรคคะ
ใช่เลยครับ และเป็นกองทัพจิ๋วที่โหดมากด้วยนะ
โหดมาก
ครับ เพราะมันโจมตีแบบ 3 ทิศทางพร้อมกันเลย อย่างแรกสุดเลยนะ มันจะบุกทะลวงเกราะป้องกันก่อน
กรอกป้องกันหมายถึง
ก็คือเยื่อหุ้มเซลล์ของเชื้อโรคไงครับ พวกแบคทีเรียไวรัสหรือเชื้อรา ไอออนทองแดงจะเข้าไปเจาะผนังเซลล์ของมันให้เป็นรูพรุน
โอ้โห แค่ด่านแรกก็หนักแล้วนะคะ เหมือนเจาะเกราะให้แตกก่อน
ใช่ครับ และพอเกราะแตกด่านที่ 2 ก็ตามมาติดๆเลย คือการตัดท่อส่งเสบียง
ตัดท่อส่งเสบียง
เมื่อไอออนทองแดงเข้าไปข้างในเซลล์ได้แล้ว มันจะตรงเข้าไปปิดสวิตช์เอนไซม์ที่จำเป็นต่อการหายใจ พูดง่ายๆก็คือทำให้มันขาดอากาศหายใจแล้วก็อดตายจากข้างในครับ
โหดมาก คือเจาะเกราะเข้าไปแล้วยังไปตัดระบบพลังงานอีก แล้วด่านสุดท้ายล่ะคะ
ด่านสุดท้ายคือการทำลายพิมพ์เขียวหรือ DNA ครับ
โอ้โห
นี่คือการโจมตีที่ลึกที่สุด เมื่อ DNA ถูกทำลาย เชื้อโรคก็จะไม่สามารถซ่อมแซมตัวเอง หรือแบ่งตัวเพื่อขยายพันธุ์ต่อไปได้อีก เรียกว่าปิดเกมเลย ไม่ให้ฟื้น ไม่ให้มีทายาท
สุดยอดเลยค่ะ เป็นการโจมตีที่สมบูรณ์แบบจริง ๆ มีหน้าแหละ ในข้อมูลถึงบอกว่าเชื้อโรคแทบไม่มีทางดื้อทองแดงได้เลย
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ
เหมือนที่มันดื้อยาปฏิชีวนะ
ใช่ เพราะมันไม่ได้โจมตีแค่จุดใดจุดหนึ่ง แต่มันทำลายโครงสร้างพื้นฐานทั้งหมดของเซลล์เลย ซึ่งข้อมูลนี้ก็ได้รับการยอมรับจากองค์กรใหญ่อย่าง WHO แล้วก็ FDA ของสหรัฐด้วยนะครับ
แล้วตัวเลขที่เจอในงานวิจัยชิ้นหนึ่งเนี่ยมันน่าทึ่งมากเลยนะคะ เขาบอกว่าแค่ทิ้งน้ำไว้ในขวดทองแดง 8 ชั่วโมง มันสามารถลดแบคทีเรียตัวร้ายอย่างอีโคไล
ครับ
หรือซาลโมเนลลาได้มากกว่า 99%
ใช่ครับมากกว่า 99%
นี่มันเกือบจะเหมือนน้ำต้มสุกเลยนะ แต่ไม่ต้องใช้พลังงานเลย
ตัวเลข 8-12 ชั่วโมงนี่แหละครับ ที่เป็นเหมือนนาทีทองเลย
นาทีทอง
ครับ
เพราะเป็นช่วงเวลาที่ทุกอย่างมันลงตัวพอดี ในเอกสารอธิบายว่า ระหว่างชั่วโมงที่ 6 ถึง 12 เนี่ย บนผิวทองแดงด้านใน จะมีการสร้างฟิล์มบางๆ ที่เรียกว่าทองแดงออกไซด์ขึ้นมา ซึ่งฟิล์มที่ว่านี้ทำหน้าที่เหมือนวาล์วอัจฉริยะค่ะ
ว้าวอัจฉริยะเหรอคะ ยังไงคะ
คือมันจะคอยควบคุมการปล่อยไอออนทองแดงให้ออกมาในปริมาณที่พอเหมาะพอดี ไม่มากไปจนเป็นอันตราย แล้วก็ไม่น้อยไปจนฆ่าเชื้อไม่ได้ แถมยังปล่อยออกมาอย่างต่อเนื่องด้วย
อ๋อ ทำให้เราได้น้ำที่สะอาดปลอดภัย
ครับ และที่สำคัญคือมีคนบอกว่ารสชาติมันนุ่มขึ้นด้วยซ้ำเรื่องรสชาตินี่น่าสนใจมากค่ะ ตอนแรกคิดว่าเป็นแค่ความรู้สึกไปเอง เหมือนเป็นอุปาทานหมู่
<laughs>
แต่ฟังดูแล้วมันมีเคมีจริง ๆ อยู่เบื้องหลังนี่เอง
มีส่วนเลยครับ เพราะไอออนที่ออกมามันไปทำปฏิกิริยากับโมเลกุลในน้ำทำให้โครงสร้างโดยรวมเปลี่ยนไปเล็กน้อย ซึ่งส่งผลต่อการรับรสของเราได้
โอเค เรื่องความสะอาดนี่เคลียร์เลยค่ะ แต่ที่อ่านเจอแล้วทึ่งยิ่งกว่าคือ เหมือนมันไม่ได้แค่ล้างน้ำให้สะอาด แต่มันเหมือนอัปเกรดน้ำด้วยซ้ำไป เหมือนมีการไปปรับโครงสร้างโมเลกุลของน้ำเลย อันนี้มันคืออะไรคะ
ใช่ครับ ตรงนี้แหละครับที่มันข้ามจากเคมีไปสู่ฟิสิกส์แล้ว มันมีแนวคิดที่สำคัญมากจากนักวิทยาศาสตร์ชื่อดรเจอรัลด์ พอลแลกเขาพูดถึงสิ่งที่เรียกว่า exclusion zone water หรือ EZ water ครับ
EZ water ฟังดูเหมือนชื่อน้ำดื่มยี่ห้อใหม่เลยค่ะ
<laughs> ฮ่าก็เกือบๆครับ แต่จริง ๆ มันคือแนวคิดทางวิทยาศาสตร์ ดรพอลแลกค้นพบว่าเมื่อน้ำอยู่ใกล้กับพื้นผิวที่มีคุณสมบัติบางอย่าง อย่างเช่นทองแดง สนามไฟฟ้าอ่อนๆที่เกิดขึ้น จะทำหน้าที่เหมือนแม่เหล็ก ไปจัดเรียงโมเลกุลของน้ำ
อ๋อ
จากที่เคยอยู่อย่างสเปะสปะ ให้กลายเป็นโครงสร้างที่เป็นระเบียบมากขึ้น คล้ายๆ กับรังผึ้งหกเหลี่ยมที่ซ้อนกันเป็นชั้นๆ ครับ
พอจะนึกภาพออกค่ะ แล้วการที่จัดเรียงตัวใหม่เป็นระเบียบขึ้นมันส่งผลดีกับเรายังไงคะ
ลองนึกภาพกองท่อนซุงที่ลอยเกลื่อนในแม่น้ำนะครับ นั่นคือน้ำประปาทั่วไป โมเลกุลมันกระจัดกระจาย แต่พอท่อนซุงลอยไปใกล้ๆตลิ่ง กระแสน้ำจะค่อยๆ จัดเรียงมันให้เป็นระเบียบเอง
ค่ะ
ผิวของทองแดงก็ทำหน้าที่เหมือนตลิ่งนั่นแหละครับ และน้ำที่ถูกจัดเรียงเป็นระเบียบแบบนี้ จะมีคุณสมบัติใกล้เคียงกับของเหลวในเซลล์ของมนุษย์เรามาก
อ๋อ ทำให้ร่างกายเราดูดซึมไปใช้ง่ายขึ้น
ถูกต้องครับ และที่สำคัญคือมันมีพลังในการต้านอนุมูลอิสระเพิ่มขึ้นถึง 10-15%เลย
โห เพิ่มขึ้นเยอะเหมือนกันนะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันเปลี่ยนไปจริง ๆ มันมีอะไรที่วัดค่าออกมาเป็นตัวเลขให้เห็นชัดๆ ได้ไหมคะ
วัดได้ชัดเจนเลยครับ มี 2 ค่าหลักๆ ที่นักวิทยาศาสตร์ใช้วัดกัน อย่างแรกคือค่า pH หรือค่าเป็นกรดด่าง
ค่ะ pH
จากเดิมที่น้ำประปาทั่วไปอาจจะมีค่าเป็นกลางอยู่ที่ประมาณ 7.0 พอพักไว้ในขวดทองแดง 8-12 ชั่วโมง ค่า pH จะค่อยๆ ขยับไปอยู่ที่ 7.4 ถึง 7.6 ซึ่งเป็นสภาวะด่างอ่อนๆ ที่ร่างกายชอบครับ
อ๋อ เหมือนเปลี่ยนให้น้ำมีคุณสมบัติเป็นมิตรกับร่างกายเรามากขึ้น
ประมาณนั้นเลยครับ ส่วนค่าที่ 2 ที่สำคัญไม่แพ้กันคือค่า ORP
ORP
ครับ Oxidation Reduction Potential ชื่อยาวหน่อย แต่จำง่ายๆว่ามันคือตัวชี้วัดพลังในการต้านสนิมของน้ำ
ต้านสนิม
ใช่ครับ ค่ายิ่งติดลบหรือยิ่งต่ำเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้น หมายความว่ามันช่วยต้านอนุมูลอิสระ หรือกันไม่ให้เซลล์เราขึ้นสนิมได้ดีขึ้น
เข้าใจง่ายเลยค่ะ
น้ำประปาทั่วไปอาจมีค่า ORP อยู่ที่ประมาณบวก 250 มิลลิโวลต์ แต่พอผ่านกระบวนการในขวดทองแดง ค่านี้จะลดลงมาเหลือประมาณบวก100ถึงบวก150 เท่านั้นเอง
เข้าใจง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ เหมือนกับว่าน้ำไม่ได้แค่ถูกล้างให้สะอาด แต่กำลังถูกชาร์จพลัง แล้วก็ปรับโครงสร้างให้กลายเป็นน้ำในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดสำหรับร่างกายเราเลยนะเนี่ย แล้วถ้ามีคนฟังอยากจะลองทำตามดูบ้าง มันมีเคล็ดลับหรือข้อควรระวังอะไรเป็นพิเศษไหมคะ ไม่ใช่แค่เทน้ำใส่ขวดแล้วจบเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ มันมีรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่จะทำให้ผลลัพธ์แตกต่างกันไปเลย อย่างแรกที่สำคัญมากคือคุณภาพน้ำตั้งต้นครับ
คุณภาพน้ำ
ควรเป็นน้ำที่สะอาดและไม่มีคลอรีน เพราะคลอรีนจะไปทำปฏิกิริยากับทองแดงทำให้ประสิทธิภาพลดลง
นั่นหมายความว่าไม่ควรใช้น้ำประปาโดยตรง แต่ควรเป็นน้ำกรองก่อน
ใช่ครับ ใช้น้ำจากเครื่องกรองจะดีที่สุด ข้อต่อมาที่เราคุยกันไปแล้วคือ เวลา 8-12 ชั่วโมงคือกำลังดี แล้วก็ควรเก็บไว้ที่อุณหภูมิห้องครับ
ไม่ต้องแช่ตู้เย็น
ไม่ต้องครับ เพราะปฏิกิริยาเคมีพวกนี้จะเกิดขึ้นได้ดีที่สุดในอุณหภูมิที่เป็นธรรมชาติ
แล้วเรื่องฝาขวดล่ะคะ ต้องปิดให้สนิทไหม
ควรปิดให้สนิทครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศ ละลายลงไปในน้ำมากเกินไป ซึ่งจะทำให้น้ำเป็นกรดอ่อนๆ
และข้อสุดท้ายที่อ่านเจอแล้วชอบมากคือเรื่องการทำความสะอาด เขาไม่แนะนำให้ใช้สบู่แต่ให้ใช้ของจากธรรมชาติอย่างมะขามเปียกแทน มันดูเข้ากันดีนะ
ใช่ครับ เพราะพวกสบู่มันมีสารเคมีที่จะไปเคลือบผิวทองแดง แต่พวกมะขามเปียกหรือขมิ้นที่มีฤทธิ์เป็นกรดอ่อนๆ จะช่วยล้างคราบออกไซด์ที่หนาเกินไปออกได้อย่างนุ่มนวล
โอเค ครบถ้วนเลยค่ะ แต่ในเอกสารมันมีอีกเรื่องหนึ่งที่อ่านแล้วแบบว้าวมาก คือมันไปไกลกว่าแค่เคมีฟิสิกส์ทั่วไปแล้วค่ะ เรื่องพลังงานอะไรสักอย่าง
อ๋อเรื่องนั้นใช่ไหมครับ ถ้าเรามองในภาพที่ใหญ่ขึ้น มันยังมีอีกมิติหนึ่งที่ลึกซึ้งกว่านั้นซ่อนอยู่ นั่นคือมิติทางพลังงานชีวภาพ ในเอกสารอธิบายแนวคิดที่น่าสนใจมากว่า เมื่อเราตั้งขวดทองแดงในแนวตั้งฉากกับพื้นโลก สนามแม่เหล็กโลกจะเหนี่ยวนำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า สนามหมุนวน หรือ scalar vortex field ขึ้นภายในขวด
เดี๋ยวสิคะ สนามพลังงานหมุนวนที่เกิดจากสนามแม่เหล็กโลก ข้างในขวดน้ำเนี่ยนะ ฟังดูเหมือนหลุดมาจากหนังไซไฟเลยนะคะ อันนี้เป็นทฤษฎีที่เขายอมรับกันกว้างขวางแล้วเหรอคะ หรือว่าเป็นแนวคิดที่ยังค่อนข้างใหม่มาก
เป็นการตั้งคำถามที่ดีมากครับ ต้องยอมรับว่านี่เป็นแนวคิดที่อยู่ในแวดวงฟิสิกส์ชีวภาพ ซึ่งยังค่อนข้างใหม่ และเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ มันยังไม่ใช่วิทยาศาสตร์กระแสหลักเต็มตัว แต่
ๆ แต่
มันให้คำอธิบายที่เป็นไปได้สำหรับปรากฏการณ์ที่คนโบราณรู้สึกกันมานาน
ปรากฏการณ์อะไรคะ
ปรากฏการณ์ที่ว่าทำไมน้ำในภาชนะทองแดง ถึงรู้สึกว่ามันสดชื่นกว่า หรือไม่บูดไม่ตายเหมือนน้ำในภาชนะอื่น แนวคิดเรื่องสนามพลังงานหมุนวนนี้ อธิบายว่าโมเลกุลของน้ำจะมีการเคลื่อนไหวหมุนวนเบาๆ อยู่ตลอดเวลา แม้เราจะวางขวดไว้นิ่งๆ ก็ตาม
อ๋อ
พลังงานของน้ำจึงไม่เคยหยุดนิ่งหรือตายสนิท ซึ่งมันก็สอดคล้องกับความรู้สึกของคนโบราณอย่างน่าประหลาดครับ
อย่างนี้นี่เอง คือถึงแม้จะยังพิสูจน์ไม่ได้100%แต่มันก็เป็นจิ๊กซอว์ชิ้นหนึ่งที่อาจจะมาช่วยอธิบายความรู้สึกได้ งั้นเรามาลองสรุปประโยชน์ที่จับต้องได้กันแบบกระชับอีกทีนะคะ สรุปคือ ได้ทั้งน้ำที่สะอาดขึ้นมากๆ ช่วยลดการติดเชื้อในทางเดินอาหาร มีการปรับสมดุลเอนไซม์ แถมยังเสริมการไหลเวียนโลหิต แล้วก็ต้านอนุมูลอิสระด้วย ครบเครื่องเลยนะเนี่ย
ใช่ครับ และถ้าจะสรุปทั้งหมดในภาพใหญ่ที่สุด ผลลัพธ์ที่เราได้มันไม่ใช่น้ำสะอาดธรรมดาธรรมดา แต่มันคือน้ำที่สะอาด ปลอดภัย และมีสิ่งที่เรียกว่า ศักย์ชีวิตสูงกว่าน้ำทั่วไป
เป็นน้ำที่ผ่านกระบวนการฟื้นฟูตัวเองตามธรรมชาติอย่างแท้จริง
ถูกต้องครับ
ทั้งหมดที่เราคุยกันมาวันนี้ทำให้เห็นภาพชัดเจนเลยนะคะว่า ภูมิปัญญาของคนโบราณนั้นมันลึกซึ้งจริง ๆ พวกเขาอาจจะไม่มีห้องแลบ แต่ก็สามารถค้นพบความลับของธรรมชาติได้จากการสังเกต จนวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ต้องหันกลับมาศึกษาอย่างจริงจัง ชอบประโยคหนึ่งในเอกสารมากเลยค่ะ เขาเขียนว่า นี่คือเวลาที่ทองแดงได้ปลุกสายน้ำให้กลับมาหายใจได้อีกครั้ง มันเป็นภาพที่สวยงามและทรงพลังมาก
ใช่ครับ และเรื่องนี้มันทำให้เกิดคำถามที่น่าคิดตามขึ้นมานะ ในยุคที่เรามีเทคโนโลยีทำน้ำให้บริสุทธิ์มากมาย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องกรองราคาแพง หรือน้ำดื่มบรรจุขวด แต่บางทีคำตอบของการได้มาซึ่งน้ำที่มีชีวิตที่สุด อาจไม่ใช่การใช้เทคโนโลยีที่ล้ำสมัยที่สุด แต่อาจจะเป็นการย้อนกลับไปหาความเรียบง่ายของธรรมชาติ
อืม
นั่นคือการให้เวลาและสภาวะที่เหมาะสม เพื่อให้น้ำได้ฟื้นฟูตัวเอง ไม่ใช่การใช้สารเคมีเข้าไปบังคับ แต่คือการรอคอยอย่างเข้าใจธรรมชาติของมันจริง ๆ ครับ